เที่ยวเมืองนรกครั้งที่สิบหกวันศุกร์ที่เก้าธันวาคมสองห้าหนึ่งเก้าตอน ท่องแดนควักตานรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกรมีความว่า ทางนรกหวาดหวั่นหนาวสั่นนัก มิได้พักร้องครวญครางหวั่นไหวจิต ประพฤติชั่วเนืองอารมณ์เพียงคิดผิด แม้น้อยนิดยากปกปิดในนรก กระแสลมหนาวมาเยือนแล้วอากาศหนาวจัดหาที่ใดเสมอเหมือนไม่ได้ แต่ศิษย์ทั้งหลายของสำนักเซี่ยเอียงตึงต่างก็ร้อนรนอุ่นละอาไม่มีวี่แววแห่งความหนาวเหลืออยู่เลย ทำให้ฉันรู้สึกสะเทือนอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง หากว่าหนังสือเรื่องเที่ยวเมืองนรกได้เขียนแต่งสมบูรณ์แล้วจะแพร่หลายสืบต่อไปนับหมื่นปีศิษย์ทั้งหลายก็จะได้รับเกียรติชื่อเสียงตลอดกาลไปด้วยเจ้าหยางเซิงเตรียมท่องนรกในวันนี้
วันนี้อากาศหนาวจัดมากหนทางแห่งยมโลกวิเวกหนาวเย็นขอท่านอาจารย์ประทานยาทิพย์ให้ผมสักเม็ดเพื่อบำรุงพละกำลังมิทราบว่าอาจารย์จะมีความเห็นประการใด
ได้สิฉันจะให้ยาวิเศษอุ่นกายบำรุงใจเจ้าอีกสามเม็ด กลืนกินเร็วเพื่อช่วยสร้างพละกำลังอันอบอุ่นสะดวกในการท่องนรก
ขอบคุณท่านอาจารย์มากกระผมกลืนลงแล้วรู้สึกอบอุ่นทั้งร่างกายได้นั่งลงบนดอกบัวเรียบร้อยแล้วเชิญท่านอาจารย์เดินทางได้แล้วครับ
เอาถึงแล้วล่ะลงจากดอกบัวเร็ว
ที่นี่เป็นสถานที่ใดบันไดหินเบื้องหน้ามีผู้คนแต่งกายคล้ายทหารกำลังเดินมา
บนบันไดหินนั้นคือนรกขุมที่สามเป็นเขตปกครองของท่านยมบาลข้างบนนั้นเป็นคุกตารางที่เหยียดยาวไม่มีที่สิ้นสุดรีบเข้าไปทำความเคารพนายทหารเถิด
ขอแสดงความคารวะต่อท่านเทวทูตทั้งหลายเราศิษย์อาจารย์ได้รับเทวองค์การแต่งหนังสือวันนี้ท่องเที่ยวมายังที่นี่ขอท่านเทวทูตได้โปรดให้การชี้แจงโดยละเอียดด้วยเถิด
มิต้องคารวะเชิญท่านอาจารย์และหยางเซิงนั่งเข้าพักข้างในสักครู่ที่นี่คือที่ทำการควบคุมของคุกทั้งหลายซึ่งขึ้นต่อขุมที่สามข้างหลังที่ทำการนี้ก็คือคุกต่างๆเพราะเหตุว่าเวลาจำกัดอาตมาว่ามิต้องนั่งพักแล้วช่วยพาหยางเซิงตรวจชมคุกต่างๆก็แล้วกัน
ก็ได้ครับสำนักของท่านได้รับเทวองค์การแต่งหนังสือเที่ยวเมืองนรกข้าพเจ้าทั้งหลายทราบมานานแล้ววันนี้ก็ได้รับสารจากท่านอาจารย์ด้วยทราบว่าท่านศิษย์อาจารย์จะมาเยี่ยมชมสถานที่นี้เชิญท่านทั้งสองตามข้าพเจ้าเข้าไปข้างในเถิด
โอ้ยสนามนี้กว้างใหญ่เสียจริงๆมีห้องหอที่สร้างด้วยไม้ทั้งนั้นที่ใกล้ๆนี้มีเสียงครวญครางกระจายมาข้างหน้ามีคุกอยู่คุกหนึ่งด้านบนเขียนว่าแดนควักตานรกน้อย
วันนี้นำพวกท่านเยี่ยมชมแดนควักตานรกน้อยเข้ามาในห้องนี้ก่อนข้าพเจ้าจะไปรายงานท่านพัสดีให้ทราบ
ยินดีต้อนรับท่านทั้งสองได้มาเยี่ยมชมถึงที่นี้ข้าพเจ้าจะพาท่านเข้าไปชมข้างในสักพักถ้ามีสิ่งใดไม่เข้าใจขอเชิญท่านหยางเซิงถามได้โดยไม่ต้องเกรงใจ
โอ้ยนักโทษในคุกนี้ลูกตาล้วนถูกควักออกเลือดสดๆไหลพรากออกมาแต่ละคนล่ำไห้โหยหวนใช้มือทั้งสองข้างอุดปิดเบ้าตาที่เลือดไหลอยู่โหดร้ายทารุณเสียจริงๆชายวัยกลางคนผู้ที่อยู่ด้านซ้ายคนนั้นกำลังถูกยมทูตเอาง่ามเหล็กควักตาอยู่เขาดิ้นรนไม่หยุดยั้งตะโกนด้วยความดังเจ็บปวดตาข้างซ้ายถูกควักออกเสียแล้วเลยสลบไป ถูกล่ามติดอยู่กับเสาแต่ได้ก้มหน้าลงยมทูตก็ควักตาอีกข้างหนึ่งออกกระผมไม่กล้าดูแล้วการกระทำเช่นนี้ช่างทารุณเสียจริงๆ
หยางเซิง อย่าตกใจพูดมากเลยนี่แหละยมกฎตอบสนองละ ไฉนจึงพูดจาไม่สุภาพเสียมารยาทมากไปแล้ว
เราไม่ว่าอะไรหรอกขอให้ท่านหยางเซิงอย่าได้กังวลใส่ใจเลยมีความข้องใจก็ถามได้ขออภัยในการพูดจาไม่เหมาะสมต่อท่านพัสดีและนายทหารด้วยขอถามท่านพัสดีว่าคุกนรกควักตามีสภาพการลงโทษอย่างไรจะอธิบายชี้แจงสักนิดได้หรือไม่ประการใดขอรับ
ได้ครับบรรดานักโทษที่ถูกตัดสินให้ตกมายังคุกนี้ เมื่อต้องตกเข้ามาแล้ว ล่ามติดอยู่กับต้นเสาเสียก่อนเสร็จแล้วก็ควักลูกตาทั้งสองข้างวิญญาณนั้นต้องเจ็บปวดทรมานส่งเสียงหวีดร้องสลบไปแต่ละวันทำโทษสามครั้ง ก่อนจะทำโทษก็เอาลูกตายัดใส่กับที่เดิมแล้วใช้น้ำคืนชีพล้างเพียงครั้งเดียววิญญาณโทษก็จะคืนสติขึ้นมาทันทีและแล้วก็ทำการลงโทษอีกหนทำกันอย่างนี้ถึงให้มันรู้ถึงความเจ็บปวดทรมาน
มิทราบว่าต้องโทษประการใดจึงต้องตกมายังคุกนี้
ข้าพเจ้าจะให้วิญญาณโทษเล่าเรื่องของตัวเองที่จะสะท้อนความจริงออกมาดีกว่าให้นายทหารเอาลูกตาใส่คืนให้วิญญาณสามตนที่อยู่ข้างนี้ลดน้ำคืนชีพให้เพื่อให้เล่าแจ้งแถลงไขถึงบาปที่ตนก่อไว้ในโลกมนุษย์ลงในหนังสือธรรมเพื่อปลอบเตือนชาวโลก
ได้ทำตามคำบัญชาแล้ววิญญาณตนนี้ให้เล่าก่อนว่าตอนมีชีวิตอยู่ได้ทำผิดอย่างไรต่อท่านมนุษย์ผู้นี้และสารภาพการถูกทำโทษภายหลังจากการตายลงแล้ว โดยให้ท่านหยางเซิงทำการขยายความในใจของเจ้าแทนเพื่อปลอบเตือนชาวโลก
โอ้ยตาฉันเจ็บปวดแสนที่จะทรมานจนทนไม่ไหวจะให้ฉันพูดอะไรอีกเล่านายทหารให้น้ำมนต์ชะล้างเร็วเพื่อให้มันสงบลง มิต้องดูฉันแสดงอิทธิฤทธิ์เถิด
บัดนี้สบายขึ้นบ้างแล้วขอบคุณพระรูปนี้ที่ช่วยแก้ไขมากตอนฉันที่มีชีวิตอยู่นั้น
มีนิสัยเย่อหยิ่งจองหองมาก เพราะว่าฉันได้เรียนสำเร็จจากมหาวิทยาลัย และเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย ดังนั้นจึงดูแคลนพวกคนจน พวกมีการศึกษาน้อย ใช้สายตาที่ไม่หยีและเมินเฉยใส่ผู้อื่นเป็นประจำ เมื่ออยู่ในโลกมนุษย์แล้ว จะเสพสุขอย่างผู้ที่ร่ำรวย คบค้าสมาคมพวกที่มีอำนาจราชศักดิ์ เมื่อตายลงแล้วได้ถูกยมบาลตัดสินลงโทษ โดยตัดสินว่าฉันมีสายตาสูงเกินควร ดูถูกชนธรรมดาทั่วไป ว่าฉันเป็นคนที่เห็นแก่อำนาจผลประโยชน์ ฉันมาอยู่คุกนี้ได้สองปีกับสามเดือนเศษ และยังเหลือโทษอีกสองปีกว่าจึงจะพ้นโทษ แต่ว่าตอนที่มีชีวิตอยู่นั้นยังทำความผิดอีกมาก เมื่อพ้นออกจากคุกนี้แล้ว อนาคตโชคร้ายมากกว่าโชคดี ขอนักบุญผู้นี้ได้โปรดตักเตือนชาวโลกให้มากๆหน่อย ผู้ที่มีเงินรวยอำนาจอย่าได้เป็นตาสุนัขมองคนต่ำ ดูถูกคนเหยียดหยามผู้คนเป็นประจำ เมื่อตายลงแล้วจะต้องได้รับผลเช่นเดียวกันกับตัวฉันนี่แหละ เชิญท่านนักบุญขอช่วยท่านยมบาลลดโทษให้ฉันด้วย
ขอถามท่านนายทหาร วิญญาณโทษตนนี้ได้รับความร่วมมือ โดยการบอกเล่าความเป็นไปแห่งความผิด และช่วยตักเตือนชาวโลก ถือว่ามีความชอบอยู่บ้าง จะลดหย่อนผ่อนโทษให้เขาได้หรือไม่ประการใด กระผมไม่มีอำนาจ
เรื่องนี้ข้าพเจ้าจะกลับไปรายงานต่อเจ้านาย คิดว่าคงจะให้ลดโทษมันได้บ้าง รีบคุมกลับไปเร็ว พาอีกสองตนออกมาพร้อมกัน ให้สารภาพถึงเหตุการณ์ที่ตนทำผิดก่อไว้
ขอรับคำบัญชา ได้คุมสองคนใหม่ออกมาแล้ว และได้ให้น้ำมนต์ล้างสะอาดแล้ว ล้วนได้กลับเป็นอิสระกันแล้ว ให้ผู้ที่อยู่ด้านขวานี้สารภาพการกระทำผิดตอนอยู่ในโลกมนุษย์ อย่างเปิดเผยก่อนต่อท่านหยางเซิงแห่งเมืองมนุษย์ กระผมอยู่ในเมืองมนุษย์ชอบเรื่องผู้หญิง โลกมนุษย์ปัจจุบันนี้มีสารพัดสิ่งแปลกประหลาดนับไม่ถ้วน นอกจากแอบดูสาวๆข้างบ้านอาบน้ำแล้ว ยังเคยถูกเพื่อนพาไปดูหนังลามก ยังที่แห่งหนึ่งในที่บ้านซอมซอโกโลโกโส หลังจากนั้นแล้วจึงตัดสินใจเป็นอย่างยิ่ง โดยการออกค้นหาความตื่นเต้นกระตุ้นประสาทตัวเอง เมื่อเร็วๆนี้ได้มีเพื่อนชักนำไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยมีแม่สื่อจัดการเอานางโทรศัพท์ มาแสดงบำเลอเปลือยกายมาหาความสนุก เมื่อปีก่อนนี้กระผมตายเพราะอุบัติเหตุรถ วิญญาณตกถึงยมโลก ซึ่งเป็นวาระของอายุขัยหมดลง จึงถูกยมบาลตัดสินเข้ามายังนรกควักตา แต่ละวันรับการทรมานจากการควักตาเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง สภาพที่อเนจอนาถนี้ลูกหลานในแดนมนุษย์ไม่มีใครรู้ด้วยเลย จะสำนึกตัวก็สายเกินไปเสียแล้ว ขอท่านนักบุญผู้นี้เมื่อกลับไปยังโลกมนุษย์แล้ว ให้ประกาศตักเตือนชาวโลกให้ทราบว่า ผู้ที่ทำการอยู่ในแดนมนุษย์นั้น อย่าได้คิดว่าปิดบังผีสางเทวดาได้ หารู้ไหมว่าเมื่อตายลงแล้ว ฉายต่อกระจกกรรมวิเศษ ความร้ายอันน่าประยศปรากฏออกโดยสิ้นเชิง ไอ้เฒ่าตัณหากับตอนอยู่ในโลกมนุษย์มีเงินติดตัวอยู่บ้างไม่รู้จะเก็บไว้ให้ดีเพื่อใช้กินในวัยชราจนหมดอายุไขกลับไปรักชอบในเรื่องต่ำช้าเจาะจงในเรื่องลามกลูกตาไร้ศีลธรรมดังนั้นจึงต้องตกอยู่ในนรกควักตาออกมาล้างให้สะอาดเปลี่ยนตัววิญญาณโทษข้างซ้ายนี้อีกตนรีบเล่าเรื่องตอนมีชีวิตอยู่ได้ทำความชั่วอะไรบ้าง กระผมถูกตัดสินมาในนรกนี้ความชั่วร้ายที่ทำไว้คือเป็นนักเรียนเคยทำการคดโกงด้วยกลอุบายแอบดูคำตอบของผู้อื่นและหนังสือกับชอบอ่านหนังสือพวกลามกภาพโป๊และหนังลามกต่างๆเมื่อตายลงแล้วถูกยมบาลตัดสินให้มาลงโทษที่คุกนี้ผมถูกทำโทษมาครึ่งปีแล้วยังเหลือโทษอีกสามปีเศษจึงจะพ้นทุกข์ออกจากคุกนี้นั่นน่ากลัวสิจริงๆกระผมตอนเรียนหนังสืออยู่นั้นเวลาสอบก็เคยลักดูคำตอบของผู้อื่นแต่ไม่ได้ถูกครูอาจารย์จับได้เมื่อตายแล้วต้องมาถูกลงโทษที่นี่ด้วยหรือไฉน
การคดโกงด้วยกลอุบายก็ผิดระเบียบของโรงเรียนอยู่แล้วแต่ไฉนเจ้าจึงต้องหวาดหวั่นสวรรค์ท่านมิลงโทษผู้ที่สำนึกตัวในความผิด เจ้าได้สละตนเข้าอยู่ในสำนักทรงเจ้าทำการเผยแพร่ธรรมช่วยมวลชนเป็นทูตแห่งสวรรค์มีบุญกุศลยิ่งใหญ่มหาศาลเอาความดีชดเชยความเลวย่อมไม่ต้องมาที่นี่โดยปริยาย นายทหารรีบคุมวิญญาณโทษกลับเข้าคุกไปเร็วมีสิ่งใดบกพร่องขอท่านอาจารย์กับท่านหยางเซิงโปรดอภัยด้วย
ที่ไหนได้
บรรดาผู้คนในแดนมนุษย์ที่มีสายตาไม่บริสุทธิ์ชอบมองผู้หญิงหนังสือลามกหรือชอบมองคนสวยสายตาเหยียดหยามและไม่ชอบหน้าคนอื่นเหล่านี้ตายลงแล้วต้องตกในนรกควักตาทำการรับโทษหากอ่านเที่ยวเมืองนรกแล้วกับตัวกับใจใหม่ตั้งอธิษฐานพิมพ์แจกหนังสือนี้ช่วยกอบกู้ชาวโลกเมื่อนั้นโทษทางนี้ก็จะได้ลบล้างสูญไป วันนี้ดึกมากแล้วเราศิษย์อาจารย์จะกลับกันแล้วขอบคุณท่านพัสดีและนายทหารเจ้าหยางเซิงจงรีบกล่าวคำขอบคุณต่อท่านทั้งสองและออกจากคุกเตรียมกลับสำนัก
ขอขอบคุณท่านพัสดีและนายทหารที่ให้การแนะนำชี้แจงขอลาล่ะครับ
ขอนมัสการส่งท่านอาจารย์กับท่านหยางเซิง หยางเซิงรีบขึ้นดอกบัวเร็วเตรียมกลับสำนัก
กระผมนั่งเรียบร้อยแล้ว
ถึงสำนักเสี่ยเอียงตึงแล้วหยางเซิงลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม